นี่ที่นอนที่ยับยูยีนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห นอนยังไงให้เป็นอย่างนี้นะครับสภาพนี่แบบอุ้ยนี่เตียงเลยเนี่ยคือที่นอนนี่แบบยับเลยนะเป็นรอยแบบคั่นไว้แล้วก็คั่นไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังตัดไม้ซ่อมเตียงให้StyleLast นะ เป็นไง
เอาเอาเข้ามาแล้วเอาเจ้าของห้องเข้ามาแล้ว
อ๋อ นี่คือสภาพเก่านะ
โอ้โห
แต่ว่ามัน
เกินต้องเกินอยู่แล้วแหละตรงไหนแต่นั้นเนี่ย เอาลงแล้วก็ทีนี้เราก็
ว่าเตียงมันเอียงอยู่แล้วหรือเปล่าแม่
นี่แหละ
เกินเยอะเห็นไหมแม่บอกแล้ว
ทีนี้เราก็ ขีดเส้น
เอียงไง ดึงดึง ออกแล้วกำลังออกไปเลย
เราไปวางให้ท่านเลยก่อน
ซ้ายหรือขวา
นี่แหละ
ยิงไว้เลย
ข้างนี้
<laughs> ได้
มาแผ่นแรกมาแล้ว
เอาฝั่งนี้ขึ้นเหรอ เอาฝั่งนี้ขึ้น
เอาฝั่งนี้ขึ้นแหละมันดูแบบเป็นลายเดี๋ยวเท่ากันเลย ทีนี้ก็ตัดเท่ากัน
แม่เก็บตังค์ได้อีกแล้ว
แม่เจอตังค์ ตังค์ใคร
ไม่รู้อ่ะ
ตังค์
มันหลุดมั้งมันนอนแล้วมันก็มันอันนี้มันหลุดยาวพี่แล้วก็ลอยมันก็เลยไหลลงไปเลย
20 บาท ไม่มีใครเห็นแม่เห็นนะไม่มีใครเห็น
ไหลลงไปเลย
เจอตังค์
ได้ 20 บาทได้25
เจอ
บาท
โอ้ยได้แล้วกาแฟแก้วหนึ่ง
ได้ค่าเหนื่อยแล้วได้ค่าเหนื่อยแล้ว แรงแล้วเดี๋ยวซอกนี้เจอไอ้แบงค์พันเนี่ย
อ้าวแมงพันทำไง ถ้าเจอแมงพันนะ
ไม่เจออะไม่มีพกมีเป็น20อ่ะ ไม่ได้เจอไม่ได้พกอ่ะ
เอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกไง
เอ้า
ยกไหมลูก
ทับเลยอ่ะ
อะไรทำ
ลาไป
เอา
เซียนตามู
ไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้ว
ได้ เอาที่นอนลงนะเอาที่นอนลงก่อนหน้านี้นี่อู้มันนอนไม่ได้นะก่อนหน้านี้นี่เอาที่นอนลงเลยมาดูความต่างกันนอนว่าโอ้ห้องเล็กๆนอน6 ฟุตได้ไงส่วนมากนะ เขาอยู่แบบหักๆมาเป็นปีครับตอนนี้มันปกติแล้วตอนนี้ นอนบนเตียงหักๆมาเป็นปี
เรามานอน2 วันเอา3 วันเอา
ผมมานอน2 วันผมทนไม่ได้นะครับ
หลัง
ยึดห้องStyleLastมานอนเนี่ยเหมือนว่าจะได้นอนที่ดีๆนะถ้ารู้อย่างนี้นอนโซฟาข้างนอกดีกว่านะครับ
ตีนดำเลย
นี่โชว์ตีนก่อน
เราก็ไปล้างตีนนี่เอาขึ้นที่นอน
โอ้โหตีนดำ โอ้ตีนดำขนาดนี้เลยไง
โอ้ตีดำเนี่ย ตัวตั้ง ก็เอาไป
โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไปเวลากับสไตล์แล้ว
อันนี้ถือว่า Mission Complete หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Mission Success หรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรวะสำเร็จนะ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอันนี้ก็โอ้เหนื่อยมากเลยสภาพที่มาตอนแรกทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันดูไม่ได้นะครับที่ผมมายึดห้องStyleLastคลิปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย